13 เมษายนถือว่าเป็นปีใหม่ไทย อาสมฤาษีเณรมีการจัดงานส่งน้ำขึ้นปีใหม่ ส่งน้ำปู่พรหมเมธองค์ใหญ่ ส่งน้ำเจ้าสัวเฮงกุมารทอง และก็ให้ญาติโยมเนี่ยคณะศิษย์ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาส่งน้ำฤาษีเณรในวันที่ 13 เมษาและก็ 14 เมษา2 วัน พิธีกรรมก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้า 9:39 น.จนเสร็จพิธีนั่นแหละ จะมีการถวายข้าวสาร ยกพ่อแก่ และก็จะทำน้ำมนต์นะเพื่ออาบพระโยมจะอาบท่านละ1ขันเนี่ยเป็นน้ำมนต์สงกรานต์จะทำทุกปีอยู่แล้ว เราจะได้กลับดวงร้ายกลายเป็นดี อาบฟรีนะไม่เสียเงินใดๆทั้งสิ้น ให้โยมเตรียมพวงมาลัยติดมือมา เตรียมชุดมา ฉันจะเป็นคนอาบให้ท่านทุกคนเลย หลังจากพิธีก็อาจจะมีการเจิมมือเปิดดวงเศรษฐีเป็นดิถีขึ้นปีใหม่ไงเป็นมงคลฤกษ์อันดี ก็เล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์เล่นเป็นเพื่อนน้องเจ้าสัวเฮงส่งน้ำมันก็เล่นกันบ้างอะไรบ้างเปียกบ้างนะยังไงก็เตรียมชุดเปียกมาด้วยนะใครรักน้องอยากจะมาพบน้องเจอน้องก็มาแล้วกันคนที่มาหาน้องเยอะแยะมากมายวันวันหนึ่งก็หลายพันคนถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็น่าจะตกหมื่นได้พ่อค้าแม่ค้าก็ดีพ่อแม่พี่น้องที่ได้โชคได้ลาภมีความมุ่งมั่นกับเจ้าสัวเฮงอยากได้รูปเคารพของเขาไปบูชาเอาน้องไปอยู่ด้วยว่างั้นน่ะพอดีเมื่อมีโอกาสก็อยากจะสร้างขนาด5 นิ้วทำเพ้นสีเหมือนองค์จริงเพื่อให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้บูชาตั้งใจไว้ว่าจะสร้างแค่ 1,000 องค์นะแล้วก็จะเปิดจองที่อาสมฤาษีเณรในวันที่ 13 เมษายนนี้ขนาดบูชา 5 นิ้ว ลงสีเหมือนจริงพิธีพุทธาเทวาภิเษกเนี่ยจะมีเกิดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนเสกด้านบนเจ้าสัวเฮงองค์จริงเลยวันที่ 13 เมษามาสั่งจองบูชาได้แต่1บัตรประชาชนจะอนุญาตให้จองแค่2องค์เท่านั้นนะเจ้าสัวเฮงฤาษีเณรเป็นผู้สร้างสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาก็จะสร้างเป็นตำราเดียวกันกับการสร้างองค์ใหญ่กุมารเจ้าสัวเฮงเป็นกุมารเทพเอาเลี้ยงแบบลูกได้บางคนรักขนาดเอาไปไว้หัวนอนเลยนะแต่ก็บอกก่อนนะว่าถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธายาวไปนะลูกฉันเอาไปท่านก็ต้องเลี้ยงให้ดีลองรักเขาเหมือนลูกและจะรู้หลายๆคนเห็นไหมยังไม่ได้มีเจ้าสัวเลยยังไม่เคยมาเลยแค่หน้าโทรศัพท์ก็ได้กันแล้วเห็นไหมเปิดจอง 13 เมษายนยังไงขอให้ทุกท่านจงร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีทำสิ่งใดก็สมความปรารถนาศรัทธาแล้วจึงมารักเคารพรักน้องก็มาหาน้อง